สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้รับรายงานจากนายปรารภแปลงงานหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองตำบลท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาว่าพบซากเต่ามะเฟืองเพศเมียตายเกยตื้นหนึ่งตัวสภาพเน่าและยังพบเชือกพันรัดบริเวณลำคอและภายหน้าทั้งสองข้างซึ่งคาดว่าเป็นสาเหตุของการตายพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้สั่งการให้กรมอุทยานและกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจัดระเบียบการใช้ลอบจับปลาและหมึกจึงขอความร่วมมือชาวประมงท้องถิ่นในการใช้เครื่องมือทางประมงด้วยสำหรับเต่ามะเฟืองเป็นสัตว์ป่าสงวนและสัตว์ทะเลหายากใกล้สูญพันธุ์และเป็นเต่าทะเลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกขนาดโตเต็มที่ยาวสองร้อยสิบเซนติเมตรหนักประมาณเก้าร้อยกิโลกรัมวางไข่ครั้งหนึ่งประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ฟองโดยทั่วไปจะใช้ระยะเวลาในการฟักตัวประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า วันในประเทศไทยจะพบการวางไข่เฉพาะบริเวณชายหาดฝั่งตะวันตกของจังหวัดพังงาและภูเก็ตซึ่งในปีนี้พบการวางไข่ของเต่ามะเฟืองจำนวน เก้า ครั้งที่หาดท้ายเหมือง แปด ครั้งและเกาะคอเขาอีกหนึ่งครั้ง